พี่อยากจะถามเด็กรุ่นใหม่ก่อนว่าการที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินหรือมีสินทรัพย์มากขึ้นในอนาคตเนี่ยคุณต้อง sacrifice หรือว่ายอมอดทนกับยอมสูญเสียอะไรบางอย่างในช่วงต้นไหม
อิสรภาพทางการเงินไม่ได้เท่ากับการลงทุนหรือคุณต้องลงทุนให้สำเร็จเสมอไป คุณจะอดออมก็ได้คุณหรือว่าคือไม่ใช่หุ้น
อืม
คุณจะหาเงินให้มันงอกเงย
คุณจะทำธุรกิจ
แบบไหน
คุณรักอะไรคุณอยากจะทำอะไรคุณทำได้หมด ยังคุณยังเชื่อในทฤษฎีมีเงินใช้ซะ มีชีวิตใช้ไปเดี๋ยวก็ตายแล้วหรือเปล่า ก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่ามีชีวิตใช้ซะ มีเงินใช้ให้หมด ควรจะไปหาประสบการณ์มากกว่าทำงานเป็นชีวิตของเราไม่ควรจะประหยัดเงินประหยัดไปเพื่ออะไร และจะหวังอะไรถ้าคุณยังเชื่อทฤษฎีนั้นอยู่ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ในการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็เสียเปรียบชาวบ้านเขาอะที่ด้านถามพี่บอกว่า
ค่ะ
ศรัทธาศรัทธาในตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมพี่บอกศรัทธาผมต้องถามนะคุณกลับไปนะหรือถามเด็กๆรุ่นใหม่กลับไปศรัทธาในตัวเองอยู่ไหม
ค่ะ
ศรัทธาในตัวเองไหมว่าตัวเองต้องทำได้และคิดหน่อยว่า ไอ้ที่จะต้องทำได้อะต้องทำยังไง
พี่วีลงทุนมาแล้วก็มีวินัยมีแผนมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ลึกซึ้งนะคะสำเร็จมาแล้วแล้วก็มาให้ความรู้เราเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้คนรุ่นใหม่หรือว่านักลงทุนบางกลุ่มที่ยังไม่ได้สำเร็จเลยนะคะเขา
อืม
เขาอาจจะยังไม่ได้มีของดีๆอยู่ในมือเลยแล้วก็รอรอบรอจังหวะรออนาคตท่ามกลางสิ่งที่เขาหวาดกลัวหลายๆอย่างเลยนะคะกับคนที่ยังไม่ได้สำเร็จกับคนที่รอโอกาส
อืม อืม
การลงทุนในหุ้นไทยหรือเลือกหุ้นดีๆอย่างที่พี่วีว่ามันยังเป็นโอกาสในการทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหมอิสรภาพทางการเงินที่พี่วีอยากเห็นคนไทยมีนะคะอาจจะทำได้หลายอย่างแต่ว่าหุ้นก็เป็นสิ่งที่คนคาดหวังเรายังมีโอกาสไหมคะ
มีโอกาสที่เราคุยกันมาทุกวันตลอดที่เรามีโอกาสยิ่งรุ่นปัจจุบันโอกาสมันเกิดขึ้น หลายที่มากเลยขอให้คุณหาความรู้นะครับเพียงแต่ว่าพี่อยากจะถามเด็กรุ่นใหม่ก่อนว่าการที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินหรือมีสินทรัพย์มากขึ้นในอนาคตเนี่ยคุณต้อง
ค่ะ
sacrifice หรือว่ายอมอดทนกับยอมสูญเสียอะไรบางอย่างในช่วงต้นไหม คุณเชื่อในในคุณยังเชื่อในทฤษฎีมีเงินใช้ซะ มีชีวิตใช้ไปเดี๋ยวก็ตายแล้วหรือเปล่า อ่ะถ้าคุณยังเชื่อในทฤษฎีนั้นอยู่ โอกาสที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินก็น้อย แล้วผมเชื่อได้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าสถิติของแบงก์ชาติไม่หลอกเราอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีหนี้มากที่สุด และหนึ่งในสี่ของคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เป็นหนี้เสียหนึ่งในสี่ ก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่ามีชีวิตใช้ซะ มีเงินใช้ให้หมด ควรจะไปหาประสบการณ์มากกว่าทำงานเป็นชีวิตของเราไม่ควรจะประหยัดเงินประหยัดไปเพื่ออะไร แล้วจะหวังอะไรถ้าคุณยังเชื่อทฤษฎีนั้นอยู่ถูกปะงั้นคุณต้องคุณต้องเปลี่ยนแนวความคิดก่อนว่าคุณต้องคุณต้องยอมทนทุกข์อะไรบางอย่างก่อน ถ้าคุณไม่เชื่อทฤษฎีนี้ก็จบแล้วคุณต้อง sacrifice
ค่ะ
บางอย่างก่อนน่ะในช่วงต้นของชีวิตคุณจะซื้อรถเลยเหรอถามจริง อ่ะบ้านยังโอเคมีมูลค่าสินทรัพย์ยังพอมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้คอนโดถ้าไม่คิดอะไรมากยังปล่อยเช่าได้ไปอยู่บ้านพ่อแม่แล้วปล่อยเช่าก็ยังดีใช่ป่ะแต่บางช่วงเวลาถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าส่วนกลางค่า whatever ปล่อยเช่าก็ยังดีแต่เราเริ่มต้นเราก็เป็นหนี้ด้วยการซื้อรถเป็นหนี้ด้วยการที่เรา จะแม้กระทั่งอีเวนต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนก็คือเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้โดยอ้อมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อนู่นซื้อนั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนเต็มไปหมดเลยจนมันจ่ายเท่ากับเงินเดือน โดยที่ไม่รู้ตัวเลย มันแล้วอีบัตรเครดิตนี่ก็ตัวดีเลยให้ใช้ห้าเท่าเงินเดือนเฮ้ยสิบเท่าเงินเดือนอะไรของพวกเองเนี่ยแล้วก็ inflation lifestyle ชอบเกิดขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้นปีนึงก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเท่ากับเงินที่เพิ่มขึ้น ถ้ายังคงถ้ายังคงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย แล้วไม่ยอม sacrifice ไม่ยอมไม่ยอมลดละเลิกพวกนี้บ้างในบางส่วนเนี่ย แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนไปสะสมสินทรัพย์ล่ะอ่ะเมื่อคุณเริ่มต้นแบบนี้ปุ๊บคุณไม่มีเงินแล้วคุณจะหาคุณก็จะเริ่มคิดแล้วฉันหาความรู้ไปทำไมแค่สักวันนี้จะมีเงินสักบาทนึงไปลงทุนหุ้นยังไม่มีเลย อ๋อมันก็เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนละถูกไหมเพราะฉะนั้นผมก็พยายามสอนว่าเด็ก
ค่ะ
เงินสักบาทต่อเดือนจะหาไม่ได้เชียวหรอวะเอาวะเดินจากหน้าถนนเนี้ยหน้าซอยเนี้ยบนพื้นมันต้องมีสักบาทนึงให้มันเก็บวะ
หาใต้ถนนเอาหรือว่าประหยัดบางอย่างที่กาแฟหรือว่าไลฟ์สไตล์บางอย่างถูกไหม
คือแบบ อะไรก็ได้คือ คือมันต้อง sacrifice คือมันต้องต้องยอมแต่ไม่ได้ยอมถึงขนาดโอ้โหจะแบบผอมแห้งแรงน้อยอย่างพี่วีนะ
ค่ะ ค่ะ
อีเวนต์แม้กระทั่งวันนี้พี่จะกินอะไรพี่ยังต้องคิดเลยอะว่ามันคุ้มค่ากับการกินไหมคือจะหาว่าโรคจิตก็ได้แต่มันเป็นโรคจิตมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้ว คือ เราเรา sacrifice กับหลายเรื่องแม้กระทั่งน้ำเปล่าผมยังไม่สั่งในร้านอาหารผมก็เล่าให้ทุกคนฟังหลายคนละ น้ำเปล่าก็ไม่เอาโอเลี้ยงแบบบางทีเขาก็โมโหนะโอเลี้ยงไหมน้ำลำไยไหมกระเจี๊ยบไหมไม่เอาน้ำเปล่าไม่เอา จะเอาไปทำไมมีน้ำฟรีกินข้างนอก ถูกปะกดจากบ้านมาก็ได้มีน้ำฟรีอยู่บนรถไม่เอาเข้าร้านก็อยู่บนรถก็ได้เดี๋ยวแวะไปกินประหยัดถึงขนาดนั้นนะนี่จะกินแบบเอาเงี้ยระหว่างทางจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเข้าร้านอาหารไม่เคยเลย ลงศูนย์อาหารอย่างเดียวถูกกว่าตั้งเยอะเรื่องอะไรเข้าไปร้านอาหารสองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาทสี่ร้อยไปเสียเงินตรงนั้นทำไมเขาอาจจะเกลียดพี่ก็ได้นะร้านอาหารแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราซึ่งไอ้ประหยัดพวกนี้ถามว่ามันไม่เห็นว่าถ้าวันไหนผมประหยัดได้เท่าไหร่อ่ะผมก็ซื้อกองทุนตราสารเงินไปเท่านั้นอ่ะ เหลือเท่าไหร่อ่ะเงินเดือนไม่ได้ใช้เลยก็เอาแค่ไม่ได้ตราสารเงินไปก่อนเดี๋ยวนี้แทบไม่ได้ดูบัญชีเงินเดือนเลยเพราะไม่ต้องใช้ ก็เก็บไว้ในตราสารเงินแล้วพอถึงเวลาหุ้นลงอ้ามีเงินอยู่แล้วก็ไปซื้อหุ้น
ประหยัดเพื่อที่จะ save เงินส่วนนั้นเอาไปสร้างให้มันงอกเงยต่อ
บาทหนึ่ง บาทหนึ่งก็ยังดี
ค่ะ
บาทหนึ่งก็ซื้อกองทุนตราสารเงินได้บาทหนึ่งก็ซื้อกองทุนหุ้น SET fifty ได้ เก็บวันนี้ได้สองบาทก็เอา
คุณไม่ต้องมีเป็นแสนเป็นล้าน
บาทหนึ่งยังได้เลยนี่คุณยังขอร้องกองทุนอยู่ห้าสิบตังค์แม่งเลยคือ ชอบหาข้ออ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ satisfy คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่ในอนาคตที่คุณอยากได้ แต่มันมีคนที่ไม่ satisfy แล้วมันมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินได้ไหมมี มีฟลุกบ้างโชคดีบ้างเจอผู้อุปถัมภ์บ้างอ่ะมันมีแล้วคนกลุ่มนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำงานมีชีวิตสบายได้ไอ้เราก็เชื่อไปแนวนั้นหมดนะที่จริงๆแล้วมันอาจจะมีในล้านคนมีแค่คนเดียวที่ทำได้ก็บอกอินฟลูเอนเซอร์มีคนดูเป็นล้านแล้วก็เชื่อว่าเฮ้ยฉันเป็นหนึ่งในล้านนั้นที่จะทำได้
ค่ะ
bullshit คิดไปเถอะ คิดไปเลยและอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จนี่ด่าเจ็บๆไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเห็นมาเยอะ
ค่ะ
ผมอยู่มาสามสิบปีผมไม่รู้จะเห็นมาอย่างขนาดไหนถือว่าถือว่าเป็นการสอนไปแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังถามอีกว่าเฮ้ยพี่นะเก่งเรื่องลงทุนหุ้นอาจารย์นิเวศก็เก่งเรื่องลงทุนหุ้นเนี่ยคนนู้นก็เก่งคนนี้ก็เก่งแล้วผมไม่เก่งผมจะลงทุนยังไงพี่อิสระทางการเงินน่ะ ไม่ต้องลงทุนก็มีได้นะ เริ่มต้นจากประหยัดก่อนได้ไหมไม่ต้องลงทุนฝากเงินไว้ก็ได้ฝากเงินไว้เฉย เอาไปซื้อตราสารเงินได้ดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ก็ได้คุณก็มีอิสระทางการเงินได้แต่คุณก็มีอิสรภาพทางการเงินในไลฟ์สไตล์ที่คุณควรจะเป็น ไม่ต้องลงทุน แต่ไอ้ที่คุณไม่มีอิสรภาพทางการเงินน่ะไม่ใช่เพราะคุณไม่ลงทุนมีหลายกูรูชอบแบบ ไปบอกว่าต้องลงทุนนะไม่งั้นคุณจะเสีย opportunity cost ไม่งั้นคุณจะมีอิสรภาพทางการเงินไม่ได้เฮ้ยอย่าไปบอกน้องเขาอย่างนั้นไม่ต้องลงทุนก็ได้ คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็เก็บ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 ในตุ่มก็ได้เอาถ้ามันปลูกไม่ขึ้นเก็บเก็บเก็บสักวันหนึ่งเงินมันก็ก้อนใหญ่ใหญ่พอที่คุณจะ คุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ในอนาคตพ่อแม่ผมก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้น แล้วก็ผมก็เชื่อว่าคนที่มีอิสรภาพทางการเงินหลายคนที่อยู่ในโลกหรือว่าอยู่ในประเทศนี้ก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้น
อิสรภาพทางการเงินไม่ได้เท่ากับการลงทุนหรือคุณต้องลงทุนให้สำเร็จเสมอไป คุณจะอดออมก็ได้ คุณหรือว่าคือไม่ใช่หุ้น
อืม
คุณจะหาเงินให้มันงอกเงย
คุณจะทำธุรกิจ
แบบไหน
คุณรักอะไร คุณอยากจะทำอะไรคุณทำได้หมด
ที่มีราย
ที่มันรายได้ในอนาคตแล้วคุณเก็บรายได้นั้นมากกว่าค่าใช้จ่ายคุณก็เก็บไปเรื่อยๆได้เงินที่เก็บไม่จำเป็นต้องลงทุนคุณถือไว้เฉยๆมันก็ไม่สูญเสีย
รายได้มากกว่า ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะมีอิสรภาพทางการเงินไม่ได้ถ้าไม่ลงทุนมีได้หมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเปิดพอร์ตกับบล.พายไม่ถ้ามันยังไม่มีความรู้มากพอเพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ในการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็เสียเปรียบชาวบ้านเขาอะใช่ป่ะบิตคอยน์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญคุณก็ไป follow เขาลงมาเหลือ หกหมื่นแปดพัน คุณขาย แล้วเด้งสวนหน้าคุณไป เจ็ดหมื่น เอาตายคนมีความรู้เขาก็กินคุณหมดดิทองคำขึ้นมา สองพันสี่ร้อย เหรียญเพิ่งจะไปซื้อขึ้นมา สี่หมื่น บาทเพิ่งจะไปซื้ออีตอน สองหมื่น ทำไมไม่ซื้อวะแล้วตอน สี่หมื่น กว่าจะมาไล่ซื้อเอา อะไรอ่ะคือ
คือถ้าไม่มีความรู้
ก็จะไป
วงการไหนคุณก็แพ้
ใช่วงการพระคุณก็โดนหลอกดูพระไม่เป็นถูกว่าเพชรคุณก็โดนหลอก
ค่ะ
เหล้าก็โดนหลอกไวน์ลงทุนได้ก็โดนหลอกรูปภาพก็โดนหลอก คือ มันโดนหลอกได้หมดอะถ้าคุณไม่มีความรู้นะคือแต่ถ้าไม่มีความรู้เลยเลยคุณก็เก็บเงินไว้เฉยๆไม่ไม่รู้ว่าเก็บเงินไว้เฉยๆแล้วมัน
อืม
มันตายป่ะ คือมัน มันมีเงินเยอะๆไม่ดีหรอคือไม่รู้นะคือคือเก็บเงินไว้ไม่ได้หรอต้องไปซื้อ มันต้องแบบหกทับหก หก ทับเจ็ด เจ็ดทับเจ็ด แปดทับแปดนี่ผมยังโมโหเลยนะหกทับหก ยังไม่กี่วันเลยนะเองมีหกทับสิบห้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งผ่านไป แล้วมี after party sale อีกเว้ยเอาเด้
ก็แสดงว่าคือมันอาจจะมีสิ่งยั่วยุมากเรื่องของการดึงเงินในกระเป๋าเรานะคะคือเบื้องต้นคือทำให้เงินน่ะอยู่กับเราก่อนแล้วก็ไปคิดว่าจะทำให้มันงอกเงยได้ยังไงหรือว่าอย่างน้อยก็ประหยัดอดทนไป
มันอีกอีกคำหนึ่งคือ
ค่ะ
กีตาร์ถามพี่บอกว่า ศรัทธาศรัทธาในตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมพี่บอกศรัทธาผมต้องถามนะคุณกลับไปนะหรือถามเด็กๆรุ่นใหม่กลับไปศรัทธาในตัวเองอยู่ไหม
ค่ะ
ศรัทธาในตัวเองไหมว่าตัวเองต้องทำได้และคิดหน่อยว่า ไอ้ที่จะต้องทำได้อะต้องทำยังไง และไอ้ที่ทำอยู่แล้วมันไม่ได้อะ แล้วจะต้องทำอยู่อย่างนั้นต่อไปแล้วคุณคิดว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยนไหมอะ เพราะฉะนั้นศรัทธาในตัวเองด้วยนะว่าตัวเองต้องทำได้ ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่ทำแล้วเหมือนเดิมสิ่งที่ต้องทำแล้วมันใหม่แล้วมันเกิดผลลัพธ์ใหม่ไม่ได้ทำเหมือนเดิมและคิดว่าจะรวยทำเหมือนเดิมแล้วจะมีอิสระทางการเงินด่าคนอื่นเข้าไปเรื่อย บูลลี่คนอื่นเข้าไปเรื่อยแล้วจะเจริญ ถ้ามันทำอย่างนั้นแล้วยังไม่เจริญ
ค่ะ
มันก็ยังไม่เจริญต่อไปนะถ้ามึงทำอย่างนั้น ศรัทธาในตัวเองด้วยฝากเอาไว้สุดท้ายแล้วเวลาเราเสียเวลาเราไปเยอะนี่แหละว่าครึ่งนึงเราอบรมอีกครึ่งนึงเราคุยเรื่องลงทุน
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะสิ่งที่พี่วีมีศรัทธานะคะก็คือศรัทธาในตลาดหุ้นไทยศรัทธาในสิ่งที่เป็นจุดแข็งธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตของไทยนะคะมันยังมีนะคะดังนั้นวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะเอาไปเพื่อศึกษาต่อนะคะคุณจะได้มีโอกาสในการลงทุนมีโอกาสในการสร้างอิสรภาพทางการเงินอีกทางหนึ่งได้เพิ่มเติมนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วีมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ